Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทาง Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ ในปี 65 นะคะ คุณจะได้รับกับความสำเร็จเรื่องใดนะ เราลองมาเช็คดูกันนะคะ เป็น topic สั้นๆนะ มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ เลือกตามสีเทียนก็ได้นะ ก็ใกล้ที่จะ ปีใหม่แล้วเนาะนะคะ ก็ขออวยพรเพื่อนๆ FC พี่ๆทุกคนล่วงหน้าเลยละกันนะคะ จะสิ้นปี 64 นี้แล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ อะไรที่ไม่ดีในปี 64 นี้นะคะ ก็ขอให้ เหือดหายมลายสิ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ปี 65 ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่ความโชคดี ความสุขสวัสดีมีชัย ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า โชติช่วงชัชวาลนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นะคะไร้ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ นะ ทุกโศกโรคภัย ขออย่าให้มาเบียดเบียนหรือกล้ำกลายนะคะ เจริญรุ่งเรือง คิดอะไรก็ขอให้ได้ดั่งใจทุกสิ่ง นะคะ ใคร อยากจะ พบเจอคู่รักก็ขอให้สมหวัง ใครอยากจะเจอเนื้อคู่ก็ขอให้สมหวัง ใครอยากจะร่ำรวยนะคะ ในธุรกิจกิจการหน้าที่การงานก็ขอให้ ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีในทุกๆเรื่องตลอดปี 65 แล้วก็ตลอดไป นะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตร มาแบบด้วยกันตลอดนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตลอดในปี 64 นี้นะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอให้อยู่กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะว่าความสำเร็จใดนะคะ ที่คุณจะได้รับในปี 65 นะ เทียนสีเขียวนะคะ มาดูพร้อมกันเลย เป็น topic สั้นๆนะ อ่ะ หล่นมาบินมาใบแรกนะคะ The Moon นะคะ ต่อมา Queen ถือถ้วย ต่อมา 10 ถ้วย ต่อมา 6 ไม้เท้า แป๊บหนึ่งนะ และ Knight ถือเหรียญ ตายแล้วใต้สำรับเป็น 3 ถ้วย คุณจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะคะ ความรักที่ไม่ชัดเจน ความรักที่ไม่สมหวังสักทีไม่เป็นอย่างใจคุณสักทีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปได้แล้ว นะคะ ใครที่เป็นโสดคุณก็จะเจอความรัก ใครที่มีความรักอยู่แล้ว คุณก็จะได้แต่งงาน มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถึงการสร้างครอบครัว การมั่นหมายแต่งงานนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็จะพัฒนานะคะ ได้สถานะได้ความชัดเจน ที่เป็นลักษณะแบบ ถึงขั้นการเป็นคนรัก การเป็นครอบเป็นครัว การสร้างครอบครัวเป็นสามีภรรยามีลูกมีเต้า แต่งงานแต่งการนะคะ ด้วยกันเลย อยู่กินด้วยกันเลยได้เลยประมาณนี้ นะคะ คือทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก สถานะคุณมีการขยับแน่นอนนะ จากเพื่อนกลายเป็นคนรัก จากคนรักกลายเป็นสามีภรรยานะคะ ส่วนคนที่อาจจะแต่งงานแต่งการแล้วนะคะ คุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมนะ อาจจะมีการซื้อบ้านซื้อช่องหรือเป็นคนโสดก็ได้ หรือเป็น สถานะไหนก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนรัก สมหวังในความรัก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คือบอกเลยว่ากองเนี้ยมาเกือบทุกอย่างเลย นะคะ ชัยชนะ ถ้าคุณสอบแข่งขัน คุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งสอบ เข้าบรรจุอะไรก็แล้วแต่ คือความโชคดีของคุณกองเนี้ยนะ จากที่ผ่านมาประสบความไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จอะไรมากมาย ชีวิตมันดูคลุมเครือมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเครียด นะคะ นับตั้งแต่ปี 65 เป็นต้นไป นะ ไม่ว่าจะเป็นความรักงานเงินมาหมด นะคะ มาทุกอย่างพูดง่ายๆการเงินก็มานะคะไนท์ถือเหรียญ นะ แต่ที่เด่นชัดที่สุดคือเกี่ยวกับเรื่องความรักการสร้างครอบครัวการแต่งงาน ความสำเร็จ นะคะ คุณเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ ส่วนใครที่คิดอยากจะซื้อบ้าน เตรียมตัวเช่นกันนะคะ คุณอาจจะได้บ้านได้ที่ดิน นะ มีโอกาสมากๆในปีหน้าคือสำเร็จทุกอย่าง นะคะ ประมาณนี้นะ จะได้รับกับ ชัยชนะ จะได้รับกับความโชคดี จะได้รับกับความสุข เจอกัลยาณมิตรที่ดี ประมาณนี้ กองแรกขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ สมหวังทุกสิ่งทุกประการดั่งคำทำนายนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อมาเรามาดูกองที่2กันนะคะ กองที่2เป็นเทียนสีม่วงนะ มาดูกันว่า ความสำเร็จใดที่คุณจะได้รับในปี 65 นะคะ เป็น topic สั้นๆเนาะ หล่นมาแล้วค่ะ 4ไม้เท้าบินมาแล้ว <laughs> นะคะ 7ไม้เท้า 6ดาบ คิงถือเหรียญนะคะ 7ถ้วย กองนี้นะ คุณน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ อ่ะ ลืม 1ถ้วยนะคะ เอาความรักก็มาด้วย นะ คือคุณจะได้พบกับการเริ่มต้นนะคะ ความรัก จะเจอความรัก คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้พบความรักดีๆนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานด้วย มีเกณฑ์ได้สร้างครอบครัว นะคะ ที่สำคัญ กองนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางไปในที่ไกลๆ เดินทางจากอีกที่ไปสู่อีกที่ แต่จะไปสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในชีวิต หากคุณคิดที่จะลงทุนทำงานทำการหรือลงทุนทำธุรกิจ นะคะ จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่ปีหน้าคุณจะประสบความสำเร็จ แต่คุณอาจจะไปประสบความสำเร็จอยู่ที่หนึ่งไปประสบความสำเร็จอีกที่หนึ่งแบบนี้ได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะ จะมีการขยับขยายตำแหน่งนะคะ ที่ดีขึ้นสูงขึ้น การเงินจะมั่นคงมากขึ้น นะคะ คุณจะมีโอกาสได้มีคนรักเข้ามาให้คุณเลือก 7ถ้วยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นความรัก เป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นปีที่ดีที่จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรในชีวิต ให้คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุด นะคะ 1ถ้วยเป็นไพ่ใต้สำรับ คุณมีโอกาสที่ได้พบความรัก คนโสด หรือคนที่รอคู่มานานเนิ่นนานนะคะ คุณมีโอกาสเจอความรัก ส่วนคนที่เป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน หากคุณกำลัง คิดที่จะ ขยับขยายเกี่ยวกับธุรกิจการงาน ความพยายามของคุณที่ลงทุนลงแรงไป คุณจะมีความมั่นคงในธุรกิจในหน้าที่การงานในตำแหน่ง นะคะ คือกองนี้ กองที่2นะ ก็คือเกือบจะทุกเรื่องเช่นกัน แต่เด่นชัดนะคะ ไปในเรื่องของการงานกับความรัก นะคะ การงานความรักคือโดดเด่น การเงินก็โดดเด่นเช่นกันนะคะ ก็จะมีความมั่นคงคือเงินกับงานมันจะมาพร้อมกัน แต่ความรักเนี่ยคุณอาจจะ ถ้าในกรณีคุณเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะคะ จะแต่งงานหรือจะไม่แต่งงานก็ตามแต่คุณอาจจะมีโอกาสได้บุตรก็ได้นะ เพราะสี่ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ที่มีพ่อแม่ลูกด้วยมีความสุขร่วมกัน หรือคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เป็นคนรักกันอยู่ก็มีโอกาสแต่งงานมั่นหมายเช่นกัน นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณพยายามนะคะ ลงทุนลงแรงไปกำลังจะได้ผลตอบแทนกลับมาแล้ว นะ คุณมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญเติบโต นะคะ จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง แต่มันเป็นการพัฒนาไปในทางที่ดี ประมาณนี้นะคะ กองที่2นะ ก็ขอให้โชคดีสมหวังตามพลังงานหน้าไพ่ นะคะ คือปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มันคุ้มค่ากับการรอคอย มันคุ้มค่ากับความเหนื่อยอะค่ะ ที่คุณจะได้รับ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูกองที่3กันนะคะ เป็นเทียนสีชมพูนะ มาดูกันว่าปี65คุณจะได้รับกับความสำเร็จ เรื่องใดนะคะ มาดูพร้อมกันเลย ใบแรก 1ไม้เท้า 10ถ้วย The Emperor <laughs> The Star และ Queen ถือเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น 6 ดาบ กองนี้นะ คุณอาจจะได้มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นอาชีพใหม่ หรืองานที่คุณกำลังรอคอย งานที่คุณกำลังรอการเรียกตัว นะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจใหม่ๆ ในปีหน้านะ มีโอกาสได้สร้างครอบครัว มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะ ได้บ้าน ได้ที่ดิน ได้อสังหาริมทรัพย์ นะคะ ที่สำคัญคุณจะมีความก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยหรือตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณอาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิม จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน นะคะ คือเอาจริงๆว่า มาหมดเลยอะ ไม่รู้จะบอกไงดี เพราะไพ่ก็สับเห็นๆเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้โอกาสแต่เด่นชัดไปในเรื่องของงานกับครอบครัวความรัก นะคะ ที่จะโดดเด่นมากๆนะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจ ได้เริ่มต้นธุรกิจนะคะ หรือได้มีการติดต่อประสานงานหรือเดินทางไปต่างประเทศได้นะ หรือได้เจอใครบางคนที่เป็นคนต่างชาติ ที่เขาอาจจะมาขอคุณแต่งงานหรืออาจจะมีการเดินทางมาหา นะคะ ซึ่ง คุณกำลังจะได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีอะปีหน้านะคะ โดยเฉพาะ ใครที่กำลังรอคอยการขอแต่งงานจากคนรัก หรือใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับการแบบ พบเจอใครบางคนที่เป็นคนทางไกล นะคะ คุณอาจจะได้มีโอกาสที่ได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือเป็นคนที่ติดต่อเกี่ยวกับธุรกิจการงานเป็นคนต่างชาติได้ หรือเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆ ตำแหน่งคุณจะมีการขยับขยายด้วยนะคะ ไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมากๆเลย มีความมั่นคงทางการเงิน นะคะ มีโอกาสในเรื่องของ การที่คุณจะสร้างครอบครัวมีความสุขกันในครอบครัวนะคะ ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆนะ ปีหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะโดดเด่นนะคะ มีออร่า เป็นจุดศูนย์กลาง คุณเดินไปทางไหนก็จะมีออร่านะคะ เป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่มีคนยอมรับนับหน้าถือตานะ ดวงคุณจะมีโอกาสในการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ ก็จะมาจากการงานนี่แหละค่ะนะคะ มีความสุขในครอบครัว มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้บ้านนะคะ ได้ที่ดินอะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นไพ่ที่ออกมาแล้วดีทุกอย่างนะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตนะคะ จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งนะ Six of Swords เนี่ย เหมือนกับมีการไปเริ่มต้นใหม่ๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือครอบครัวนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้สมหวังตามพลังงานหน้าไพ่นะ ทุกคนเลยนะคะ ฝาก Subscribe และแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ